ค่ะคุณผู้ชมที่รักคะก่อนเบรกนะคะเราสองคนก็ได้พูดคุยถึงคุณสมบัติของสารอาหารที่เป็นความจำเป็นต่อการมีชีวิตอยู่ของเซลล์การสร้างพลังงานของเซลล์ด้วยและการมีชีวิตอยู่ของพวกเราทุกคนนั่นคือโคคิวเทนสารอาหารสำคัญที่อยู่ในกระบวนการหายใจระดับเซลล์นะคะแล้วก็เพื่อผลิตพลังงานให้เซลล์ได้ใช้เราใช้ชื่อว่า Oresol 10 นะคะ Oresol 10 ซึ่งบอกว่าทาน 2 แคปซูลอยู่เลยอย่างเงี้ยนะคะ ทีนี้โคคิวเทนเนี่ยมีเรื่องต่อเนื่องค่ะว่าเขามีคู่หูของเขาซึ่งถ้าทำงานร่วมกันนะคะระหว่างโคคิวเทนกับคู่หูเนี่ยมันก็จะเหมือนทีมเวิร์กที่ โคคิวเทนจะมีประสิทธิภาพดีขึ้นอีกนะคะคือกรดอะมิโน L-carnitine คุณยุ้ยบอกว่าเมื่อใดก็ตามที่เขารวมพลังกันนะคะ1ต่อ1ไม่ใช่เป็น2นะคะแต่1ต่อ1เป็น11ค่ะ
คือที่อยากจะพูดนิดนึงก็คือ Oryzal 10ที่พี่เปิ้ลพูดอะค่ะไทยทำนี่มีโคคิวเทนหลายสูตรสูตรที่เราพูดก็คือในน้ำมันรำข้าวใช่ป่ะ
ค่ะ ค่ะ
Oryzal อะยุ้ยเอามาจาก gamma oryzanol ค่ะซึ่งเป็นวิตามินอ e, ซึ่งอยู่ในน้ำมันรำข้าวซึ่งเป็นสารตั้งต้นในการสร้างโคคิวเทนสูตรนี้ก็เลยเป็นสูตรแบบเหมือนโคคิวเทน
อืม
แล้วก็มีความเสริมให้สร้างโคคิวเทนได้อีก
อ
อย่างเงี้ยืค่ะ
ม
ก็เลยแบบเป็นที่มาของ Oryzal 10เนาะ
ค่ะ
ส่วน1+1บวกกับอะไรบวกกับ L-carnitine ค่ะกรดอะมิโนจำเป็นที่ร่างกายขาดไม่ได้ปกติผลิตได้จากตับกับไต พอเราสูงอายุหรือว่ามีโรคของตับไตเนี่ย L-carnitine จะถูกผลิตขึ้นมาแต่ว่าไม่พอกับความต้องการของร่างกายค่ะ L-carnitine เป็นสารอาหารจำเป็นที่มีปริมาณมากในอวัยวะที่ทำงานหนัก แล้วก็ต้องใช้พลังงานมหาศาลเช่นกล้ามเนื้อร่างกาย กล้ามเนื้อหัวใจ L-carnitine ก็มีความสำคัญกับการขบวนการผลิตพลังงานของร่างกายอยู่แล้วโดยการลากเอาไขมันเข้าไปเผาอย่างเงี้ยค่ะ เพื่อให้เกิดพลังงานทำให้ L-carnitine มีการใช้อย่างกว้างขวางค่ะในทุกวงการเลยในสูตรอาหารเสริมลดน้ำหนักแล้วก็ลดไขมัน
นะคะคู่สร้างพลังงานให้กับเซลล์ ทุกเซลล์นะคะคือโคคิวเทนและ L-carnitine ซึ่งมีบทบาทสำคัญกับกระบวนการผลิตพลังงานในร่างกายเรา และก็มีประโยชน์ด้านอื่นๆด้วยอีกแต่อยากถามดร.ว่าไอ้ประโยชน์ด้านอื่นๆของ L-carnitine นะคะกรดอะมิโนตัวนี้มันมีอะไรเพิ่มเติมอีกบ้างคะ
อันนี้สำหรับคนที่ชื่นชอบการออกกำลังกายนี่ยุ้ยเลือกมาให้พี่เปิ้ลเลยนะ
เลยคะ
เพราะพี่เปิ้ลเคยเป็นนักกีฬาเก่าเดี๋ยวเล่า
เหรียญเต็มเลยด้วยไม่อยากจะคุยเมื่อก่อนเนี้ยค่ะ
ให้ฟังก่อนว่า วันนี้เราจะพูดถึง L-Carnitine ในแง่ของคนที่ชื่นชอบการออกกำลังกายค่ะ เพราะว่ามันเป็นสารธรรมชาติที่นิยมใช้ในนักกีฬาระดับโลกมาหลายปีทำให้ร่างกายใช้ศักยภาพได้สูงสุดรวมทั้งทำให้ร่างกายและจิตใจเนี่ยทนต่อความเครียดได้เป็นอย่างดี
โอ้โห พูดแวะความเครียดเนี่ยต้องบอกเลยค่ะว่าจริงๆตัวนี้เนี่ยลืมไปได้หรือกำจัดไปได้กำจัดออกไปเลยนะคะความเครียดเนี่ยเพราะว่าคุณยุ้ยบอกว่าในทางวิทยาศาสตร์ชะลอวัยเนี่ยเราไม่สามารถจะมีความเครียดได้เลย
คือความเครียดต้องระดับน้อยๆทำให้เราอยากมีชีวิต
ถ้ามี น้อยๆก็ยังพอรู้ตัวปุ๊บต้องรีบ กำจัดออกไปด้วยนะคะความเครียด
ใช่เป็นแรงผลักดันเล็กๆค่ะ
เล็กๆใช่ไหมคะพอให้มีกำลังใจว่าโอ๊ยเราเครียดเรื่องอะไรแล้วต้อง
ไม่งั้นเราไม่รู้จะมีชีวิตอยู่ทำไมกันเราไม่มีอะไรจะทำอะไรอย่างเงี้ยเราก็ต้องมีความเครียดเล็ก
โอ๊ยแต่ละ ไม่เอาพี่ว่าพี่ก็เชื่อเรื่องว่าห้ามเครียดนะคะคือไม่เครียดดีกว่านะคะเพราะว่าความเครียดไม่ว่าจะมาจากร่างกายหรือจิตใจก็ย่อมส่งผลกับสุขภาพของเราตลอดไม่ว่าด้านใดก็ด้านหนึ่งนะคะคือ
ๆอ๋อไม่เครียดใช่ไหมอ๋อโอเค ค่ะ
L-Carnitine โปรตีนสำคัญที่ทำให้ร่างกายและจิตใจของเราทนต่อความเครียดได้เป็นอย่างดีจึงอันนี้จึงถือว่า L-Carnitine เป็นความจำเป็นจริงๆค่ะเพราะว่าเคยได้ยินไหมคะเวลาป่วยเป็นอะไรไปหาหมอหมอจะบอกว่า
ไปจิตเวช
อันนี้เป็นโรค ไม่ใช่เครียดแบบไม่รู้ตัว
อ๋อค่ะ
เครียดไม่รู้ตัวถ้าไม่รู้ตัวเนี่ย กำจัดยากแล้วค่ะเพราะฉะนั้นเราก็ควรป้องกันมี L-Carnitine ปุ๊บเราก็สามารถที่จะดูแลตัวเองได้นะคะเนาะ
ใช่ต่อจากเรื่องที่พี่เปิ้ลสนใจมาก่อนเลยค่ะนักกีฬาเหรียญทองฟังนะคะ
ค่ะ
การใช้ L-Carnitine ในนักกีฬาหรือคนที่ออกกำลังกายอย่างหนักก่อนการเล่นกีฬาทำให้ร่างกายมีความทนทานต่อการออกกำลังกายมากขึ้นอาการปวดเมื่อยกล้ามเนื้อหลังการออกกำลังกายลดลงรวมทั้งลดอาการกล้ามเนื้อบาดเจ็บจากการออกกำลังกายด้วย
โอ้แหมถ้าเรารู้ก่อนหน้านี้ก็ดีสิคะเพราะว่าเมื่อตอนเด็กๆอะค่ะจารุณีเนี่ยเห็นอย่างเงี้ยนะคะนั่งเรียนอยู่ที่บางกะปิอะค่ะเรียน วิชาเลขคณิตศาสตร์อย่างเงี้ยค่ะก็มีอาจารย์พละค่ะมาตามขอตัวจารุณีไปเปลี่ยนชุดยูโดแล้วไปแสดงให้น้องๆให้คนอื่นไปตีลังกาให้เขาดู
ยุทำไม่ได้นะในแบบเนี้ย
ไม่ถ้าเรารู้แล้วมี L-Carnitine ป่านนี้พี่คงยิ่งแบบได้เหรียญมากมายเยอะขึ้นอีกอะนะคะทีนี้ L-Carnitine เนี่ยค่ะเรารู้จัก L-Carnitine ในแง่ของสารอาหารที่ช่วยเผาผลาญไขมันด้วยนะคะเท่าที่ฟังคุณยุ้ยมาเนี่ยมันคือสารอาหารจำเป็นที่ร่างกายขาดไม่ได้นะคะขาดไม่ได้ด้วยซ้ำไปคือคุณยุ้ยมีข้อมูลด้านอื่นๆของ L-Carnitine ที่จะเสริมกับให้คุณผู้ชมฟังอีกไหมคะ
ยุมีข้อมูลของพี่เปิ้ลที่จะเสริม
เอาเรื่องพี่อีกแล้วเหรอค่ะว่า
เพราะว่ายุว่าพี่เปิ้ลเป็นคนที่ดูเท่และพี่ไปเดินแบบไปม้วนหน้าม้วนหลังอะถ้าอยู่แบบโรงเรียนยุ้ยอะเซนต์โยเซฟคอนแวนต์อะพี่จะเป็นแบบที่กรีดกราดอะ
ก็พี่ก็ไม่ได้อยากจะคุยนะคะพี่ได้เหรียญตั้งแต่ลู่ลานขว้างจักรนะคะวิ่ง100 เมตร 400เมตร
พวกที่ม้วนได้เนี่ยเป็นที่กรีดกราด
แล้วยูโดนะคะ
ดูดิกีฬาแต่ละอันเป็นที่กรีดกราดแล้วแบบหน้าตาแบบเนี้ยเป็นที่กรีดกราดพี่เปิ้ลจบ
เอาละมันเป็นอดีตผ่านไปแล้วค่ะแต่วันนี้ต้องมาดูแลตัวเองให้ดีๆแล้วล่ะค่ะ
อ่ะ L-Carnitine
ขาดไม่ได้นะคะ
ลูกนี้ให้ใส่ชุดยูโดเข้ามาก็ดีนะก็ขอเสริมเรื่องสำคัญเลยค่ะก็คือเรื่องของหัวใจของเรา ซึ่งเป็นกล้ามเนื้อที่ทำงาน เขาเรียกว่าอะไรอะแต่เกิดจนตาย
ตั้งแต่เกิดจนตายเลยเหรอคะ
ใช่เพราะมันหยุดมันก็ตาย
อ๋อหัวใจ <laughs> ไม่มีหยุด
คือ
<laughs> ค่ะ
หัวใจเราอ่ะใช้แหล่งไขมันเป็นแหล่งพลังงานหลักเพราะฉะนั้น L-Carnitine สำคัญกับหัวใจมากมันต้องเป็นตัวลากไขมันเข้าไปเผาค่ะนักวิทยาศาสตร์พบว่าการให้ L-Carnitine เสริมร่วมกับโคคิวเทนให้ผลดีอย่างยิ่งในกลุ่มผู้ป่วยโรคหัวใจต่อไปนี้หัวใจขาดเลือดหัวใจเต้นไม่เป็นจังหวะหัวใจล้มเหลวผู้ป่วยโรคไตและผู้ที่เข้ารับการฟอกไตค่ะคนที่มีคอเลสเตอรอลในเลือดสูงและคนที่เป็นตะคริวเป็นประจำ
โอ้ยพี่เป็นค่ะถึงต้องใช้แล้วก็รู้จักตัวนี้ดีนะคะโคคิวเทนกับ L-Carnitine ค่ะคุณผู้ชมคะซึ่งเป็นความจำเป็นนำมาบอกกันหากคุณผู้ชมสนใจเรื่องราวที่เราคุยกันแล้วสนใจเรื่องผลิตภัณฑ์ด้วยสอบถามเข้ามาได้เลยค่ะที่ Line @TopShopping หรือตามเบอร์ที่ขึ้นอยู่ด้านล่างนี้นะคะ วันนี้เราสองคนต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนค่ะกลับมาพบกันใหม่จันทร์ถึงศุกร์ที่ JKN 18 Top News แบบนี้เวลา 17:30 น.ด้วยความรักและห่วงใยจากเรา Top Health Story สวยสุขภาพดีแบบ Top Top ขอให้แข็งแรงมีความสุขทุกท่านค่ะสวัสดีค่ะ
Top Health Story สวยสุขภาพดีแบบท็อป